เฮ้ยผมเห็นนักสำรวจ กำลังใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติผู้ชมได้เห็นไหมผู้ชมนั่นไง <laughs> ตก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
ID เกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลมากมาย ต้องที่นี่ชิบะสโตร์ที่สุดของบริการเกี่ยวกับเกม ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เอาละครับผมกับสวัสดีวันอาทิตย์นะครับผมพบกับผมไอซ์ใจเกเรนะครับผมซึ่งวันนี้ผมอาจจะเสียงแหบนิดนึงเพราะว่าผมไม่สบายคือเมื่อคืนนอนดึกตีสี่ตีห้านะครับผมจำได้ไหมฮะเมื่อคืนไข้แดกเลยนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผม มีชุด Red Light นำกลับมาขายนะครับผมเป็นเซ็ตชุดในตำนานแห่งอีสปอร์ตกลับมาขายแล้วนะครับผมซึ่ง ทำไมถือเป็นชุดตำนานนะครับผมใครที่เล่น Free Fire มานานน่าจะรู้กันดีว่าชุดนี้เมื่อก่อนนะครับผมเคยเป็นชุดแบบชุดนักแข่งประมาณว่าไปแข่งในงานเกมก็จะได้ชุดนี้มานะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเมื่อก่อนคือ rare มากน้อยคนจะมีคือตอนแรกมันไม่ซ่อนเกาะด้วยนะครับผมและต่อมาก็คือ 2018 นะครับผมใช่ไหมนี่คุณผู้ชมครับผมผมหาโพสให้ดูเลยครับผมสมัยตั้งแต่ปี 2018 นะครับผมบอกเลยนานจัดก็คือเซตนี้นะครับผมเปิดตัวเซตไอเทม limited เซตแรกของ Free Fire นะครับผมจากดีไซเนอร์ไทยก็ถือว่าเป็นเซตแรกเลยเหรออันนี้เป็นเซตแรกของไทยเลยเหรอก็ถือว่า ไม่ limited แล้วแหละถ้าเกิดนำมาขายซ้ำแบบนี้ต้องนี่ครับผมดูนะผมสนใจเป็นเจ้าของสามารถซื้อที่งาน Garena World เท่านั้นนะครับผม ซึ่งคนสนใจและอยากได้ชุดนี้เยอะมากเพราะว่ามันเท่นะครับผมก็เลยแบบ2018ก็เลยนำโค้ดมาขายที่งานเกมต้องไปซื้อที่งานเกมเท่านั้นนะครับผมซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วผมซื้อรอบไหนแล้วนะครับผมแต่ว่า สมัยก่อนคือต้องจองในแอป AirPay ใช่ไหมแล้วก็ไปรับที่หน้างานนะครับผม ซึ่งรอบนี้นำกลับมาขายแล้วนะครับผม แต่ว่าเจบอกว่าชุดนี้นั้นจะนำมาขายแค่ปีละครั้งเท่านั้น
ชุด Red Light เนี่ยเป็นชุดที่ผลิตมาให้ Garena World ในปีแรกนะครับ เป็นชุด Limited ที่จะเปิดขายเฉพาะช่วงที่มีงาน Garena World ปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะในประเทศไทย
ถ้าเกิดรอบนี้เราไม่ได้ซื้อก็ต้องรออีกทีปีหน้าเลยนะครับผมเพราะงั้นแล้วแนะนำว่า999เพชรถึงมันจะแพงก็ซื้อไปดีกว่านะครับผมซึ่งได้เสื้อ2ตัวนะครับผมกางเกง2ตัวแล้วก็รองเท้า1ตัวของผู้ชายเนาะ เมื่อก่อนไม่ซ่อนเกาะนะครับผมเคยเห็นพี่หมูได้เมื่อก่อนนะครับผมไม่ซ่อนเกาะใครทันยุคที่มันไม่ซ่อนเกาะบ้างวะน่าจะเก่าพอสมควรเลยผมเก่ามากเลยแหละจริงๆ แต่วันนี้นะครับผมนำมากลับมาขายแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ชุดผู้หญิงเลยว่ะ ชุดผู้หญิงผมว่าสวยนะแล้วก็คุ้มด้วยเพราะว่ามันมีหลายชุดมากเลย เป็นชุดGarena World นะครับผมมาเสื้อแจ็คเก็ต1ตัวนะครับผม Red Light เนาะสวยมากแล้วก็เป็นเสื้อซับในแล้วก็รู้สึกว่าข้างในจะเยอะกว่าของผู้ชายอีกนะครับผมฮะดูคุณผู้ชมมีเสื้อนะครับ1ตัว <coughs> ดูของผู้ชายนะครับผมมีแค่นี้เองแต่ของผู้หญิงเยอะกว่าเนาะ มีเสื้อแจ็คเก็ตนะครับผมแล้วก็เสื้อซับใน แล้วก็กางเกงขายาวนะครับผมฮะแล้วก็ กางเกง2ตัวแล้วก็กระโปรงครับผมรวมไปถึงรองเท้าด้วยนะครับผมโอเคถือว่าคุ้มอยู่ซื้อเลยละกันนะครับผม อุ้ยราคาแอบแรงนะเนี่ยแต่ว่าลดราคาได้นะผมไม่เป็นไรฮะ900เพชรนะครับผมโอเคเปิดละกัน เรียบร้อยนะครับผมฮะ อู้เยอะเยอะอยู่นะแต่ว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปืนนี้นะครับผมอะได้กลับมาขายเป็นกล่องสุ่มแล้วก็เป็นปืนอักที่ดีนะครับผมเพราะบวกอัตรายิง2เนาะก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมแต่ว่า drop rate น้อย 1% นะครับผมโอกาสสุ่มได้ยากมากฮะแล้วก็ปืน MP5 ที่เป็นปืนฟรีที่ GM แจกมา กิจกรรมที่แล้วนะครับผมฮะ <coughs> โอเค อย่าลืมไปซื้อกันเนาะ สำหรับในส่วนของชุดเลดไลท์ในตำนานที่1ปีจะกลับมาขายแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมฮะถ้าเกิดพลาดแล้วก็พลาดเลยต้องรอปีหน้านะครับผม เมื่อวานเราไม่ได้เล่นโหมดไททันให้ดูกันเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะผมแต่ว่าถ้าเกิดผมคอยลองไปเล่นมาแล้วก็มันคือโหมดแบบ โหมดหัวโตที่มีการอัพเวอร์ชั่นเป็น map เล็กนะครับผมอะ <coughs> ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยโหมดนี้ต้องซื้อปืนเอาไว้ถ้าเกิดซื้อปืนไม่ไวคือมันให้เวลาซื้อปืนน้อยมากเร็วๆซื้อก่อนโอเค <laughs> โอเคเกือบไม่ทันแล้วครับผมยังไงก่อนสิยังไงก่อนเฮ้ยผมเห็นนักสำรวจ กำลังใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติผู้ชมนั่นเห็นไหมผู้ชมนั่นไง <laughs> ตก <laughs> เอ้ยเฮ้ยเพื่อนนายไม่ตั้งใจเรียนสินะนายถึงใช้เครื่องย้ายสามมิติไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ย มาจังหวะนี้ผมกลายร่างไปไททันแล้วผู้ชมมาซึ่งโหมดนี้ก็ง่ายนะครับผมมายิงไปเรื่อยก็พอนะครับผมแล้วก็จะกลายร่างเป็นไททันนะครับผมหัวจะใหญ่ขึ้นทำให้เราเป็นเป้าศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมาดิ มาดิ มาดิอุ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วผู้ชม มาให้ยิงได้อย่างนี้ได้อย่างไรเฮ้ย มาให้ยิงได้ยังไงก่อนอุ้ยฝั่งนั้นมา เอาดิเอาดิเอาดิ พวกเองนี่คือบินว่อนกันเลยนะบินว่อนโอ๊ย <laughs> ตายพอดีเลยแม่กะว่าเกมนี้จะไม่ตายแล้วบ้าเอ้ยซื้อซ้ำไปเลยแล้วกันเพื่อความเร่งรีบมาอยู่ไหนก่อนมาต้องล้างแค้น <coughs> ดูสูงไว้ครับผมดูสูงไว้เพราะว่าพวกนี้มันจะ ล่อนไปล่อนมานะครับผมอะ สักหน่อยปะเนี่ยเอาข้างบนนะครับผมข้างบนนะครับผมขอเม้งเม้งเรียบร้อยครับผมเข้าหัวฮะจังหวะนี้ headshot headshot มายังไงก่อน เพิ่งเล่นวันนี้ <coughs> เอาจริงๆกูเชื่อแล้วเนี่ยพวกมึงเล่นวันนี้เนี่ยเนียนเหรอเพื่อน ตรงนี้มันไม่เนียนแต่ว่าฉันจะปกป้องนายเองใครยิงนายก็ตามฉันจะฆ่ามันทั้งหมด <coughs> เพิ่งเล่นวันนี้ไอ้บ้าเอ้ยอย่าแกล้งน้องเอาไม่นะน้องตาย <laughs> ไม่ นี่ตอนนี้ผมกลายร่างกลายเป็นไลเนอร์แล้วนะครับผมมาเป็นไททันเปราะแล้วมาไททันเปราะไม่กลัวใดทั้งสิ้นนะครับผมทีมเราแม้จะมีผู้เล่นใหม่แต่เราก็จะสู้เฮ้ยเพื่อนเราดีกว่า <coughs> ยิงผิดเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยทีมเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยผู้ชมไม่ธรรมดายังไง ตายตอนนี้กลายร่างเป็นไททันร่าง2นะครับผมฮะมายังไงก่อนมาเปล่า <coughs> ไม่มาไม่มาเหรอ มาไหมเนี่ยมาไหมเนี่ยไม่มีใครมายิงเลยเหรอ ไม่รู้มันอยู่ไหนกันหมดนะครับพวกนี้มันแอบมากเลยผู้ชมเอ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นคนละ จะไปไหนจะไปไหนเฮ้ยมันมีโอ้โหมันล่อไปได้มีโคโน่เฉยเลยแต่เราต้องตามล่ามัน อุ้ยโอ๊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 ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ้โหแม่งล่อไปอีกคุณผู้ชม เฮ้ยอย่านะอย่า ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะฉันจะตามล่านายเพื่อน <laughs> ขึ้นไปเลยเหรอนายขึ้นไปแล้วเหรอเพื่อนเล่นใหม่แต่ว่าฉันเชื่อไหมตัวนายมันตายแล้วน่าจะตายแล้วนะครับผมอะตายแล้วแหละมันไม่ออกมาแล้วนะครับผมไหน เฮ้ยคุณผู้ชมมันไม่ได้ออกมันอยู่ข้างบนคุณผู้ชม มันอยู่บนนั้นนี่อย่ายิงเพื่อนเรานะอย่ายิงผู้เล่นใหม่ของเรานะ อ้าวยังไงก่อนยังไงมาหรือเปล่าสักหน่อยไหมเนี่ยโอ้โหผู้ชมมันบินว่อนกันเลยนะครับผมไม่ได้ซื้ออุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีตรงนี้มี ไอ้เหี้ยหัวสองไม่ตายผู้ชมยังอืด เลือดเท่าไหร่เนี่ยผู้ชมไม่ได้แล้วผู้ชมผมต้องชาร์จแล้วจังหวะนี้ ชาร์จแล้ว แตกสวย แม่เมื่อกี้ผมยิงหัวเด็กแท็กไม่ตายนะครับผมมึงใช้เกาะอะไรเนี่ยอุ้ยไปอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วมันบินอีกแล้วผมไม่ได้ซื้อเครื่องเคลื่อนย้ายมาน่ะ มาเด้ มาสิออกมา มาไลเนอร์จะตามฆ่าพวกเจ้าแล้ว เฮ้ยตรงนั้นครับผม กูเข้าหัวไม่ตาย อ้าวเรียบร้อยครับผมเพื่อนเรานี่แบบสายทะลวงจริงๆนะฮะเพื่อนเราโหดแต่ว่าคะแนนสกอร์สูสีอยู่นะครับผมเอามาเด้มาเด้วัดปะล่ะวัดปะล่ะมาตาย <laughs> ตัวนั้นไม่กล้าออกมานะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นโหมดที่ <coughs> สนุกดีนะครับผมทำให้เราได้เหมือน ล่าไททันไม่ได้ไททันดิคุณผู้ชมฮะเป็น ยิงหัวโตแบบใหม่มากกว่านะครับผมแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินั่นเองนะครับผมมาเราสังหารกี่ตัวเมื่อกี้ยังไม่ดูเลยเมื่อกี้ลืมดูนะครับผม9ปะ9ไหม น่าจะ9นะครับผมโอเคเราสังหารไป10ตัวได้ MVP นะครับผมก็เป็นโหมดที่สนุกนะครับผมสามารถไปเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปซื้อชุดนะครับผมเป็นชุด Red Light นะเพราะว่ามันไม่เหมือนรองเท้าสีชมพูเมื่อวานนะครับผมอันนี้คือขายแค่ปีละครั้งเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะไปซื้อกันได้เนาะ